สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ ก็ได้ฟังไลฟ์ของ อีเหลืองนะ ที่มันบอกว่า จะหยุด เอ่อจะหยุดวิพากษ์วิจารณ์ยาย มันไม่มันไม่ได้ด่าเลย ไม่ได้ด่า งั้นก็อีเหลืองก็โปรด รับรู้และพิจารณาด้วยนะ ทุกคนเขาก็ไม่ได้ด่า ทุกคนเขาก็ไม่ได้ด่า เขาวิพากษ์วิจารณ์ตาม ที่มึงพูด อืม มึงก็บอกว่าไม่ได้ด่า ขนาดนั้นมึงยังบอกว่าไม่ได้ด่าน้าต่ายก็วิพากษ์วิจารณ์ตาม ตามหน้าจอนะ อย่างเช่นแบบเอออีหน้าโสโครกแบบนี้ ก็วิจารณ์ตาม ความเป็นจริง อืม ถ้าถ้าถ้า ถ้าคุณอีเหลืองบอกว่าไม่ได้ด่านะ ฉันก็วิพากษ์วิจารณ์คุณได้ ตามหลักความเป็นจริง เหมือนที่คุณบอกว่า เออฉันเอาคุณไปด่าเหรอ วันที่กินซอยจุ เออ ใครๆเขาก็อยู่ด้วย แล้วก็นินทาด่าว่าอีฉันเหรอ ฉันไม่ได้ด่าค่ะ ฉันแค่วิพากษ์วิจารณ์ตามความเหมาะสม เออ ตามความเหมาะสม เพราะ ถ้าถ้าลงคลิปไปบอกว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอุดหนุนเนี่ย มึงก็จะเอาไปด่าละ อุ้ยไม่ใช่ ก็จะเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ละ ว่า ว่าป้าก้อยเป็นคนเลี้ยงซื้อนู่นซื้อนี่ให้ ไม่ได้ด่าไง เออ fucking ก้อยนี่คำว่าเนี่ยไม่ได้ด่าเลย มึงวิพากษ์วิจารณ์ แต่ทุกคนวิพากษ์วิจารณ์อ่ะกลับกลายเป็นแบบด่ามึงอย่างเดียวเลย แหม อย่าลำเอียงสิ คุณอีเหลือง เออ เขาก็ไม่ได้ด่า ฉันยังไม่ได้เอ่ยถึงใครเลยนะวันนั้นน่ะ ฉันยังไม่ได้เอ่ยถึงใครเลย เออ แล้วคุณก็มาเดือดร้อนว่าฉันด่าคุณ ฉันไม่ได้ด่า เข้าใจนะ ฉันไม่ได้ด่า ฉันแค่คุยสนุกเฉยๆ อันนั้นน่ะยังไม่ได้ถึงขั้นวิพากษ์วิจารณ์เลย ฉันแค่คุยสนุก อืม พอเห็นคุณอยากจะ เวลาคุณบอกว่า คุณไม่ได้มาดูหรอกคลิปนู่นคลิปนี่ เอามาจากคนอื่น กูว่าเข้ามาดูเองเลยดีไหม แต่ที่สำคัญนะ กูเดาๆดูแล้วอะ มึงดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยอะมึงไม่ได้ฟังจากคลิปใครหรอก เดี๋ยวนี้มึงไม่มีข้อมูล จากคนอื่นส่งให้แล้ว มึงต้องฟังเองอะ อืม มึง มึงฟังเอง กูไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์เลยนะวันนั้นน่ะกูแค่คุยขำๆอืมแล้วมึงก็เอามาทะแล้วมึงก็เอามาอะไรนะ เอามาทำคลิปด้วยเออ เอามาทำคลิปด้วย เข้าแผนกูเลยไง เออ มัน มันไม่มีอะไรอ่ะของมึงอ่ะชีวิตมึงอ่ะวนเวียนอยู่กับ การด่าคนอื่นหยิบเอาตรงนั้นตรงนี้ขนาดกู เออ กูผ่านหน้ากล้องลูกนอกไส้มึงนิดเดียวมึงยังเอามาด่าเลยนะ กูผ่านหน้ากล้องไลฟ์สดลูกมึงอ่ะนิดเดียวเอง อืมเพราะซอยมันซอยเดียวกัน แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวนี้ลูกมึงไม่กลัวแล้วนะ ลูกมึงไม่กลัวแล้วถ้าใครถ่ายติดรถมันอ่ะมันไม่กลัวอันตรายแล้วนะ มันไม่กลัวโจรตามมันตามไปฆ่ามันแล้ว เดี๋ยวนี้มันไม่กลัวแล้ว มึงยังจำได้ไหม มีครั้งหนึ่งอ่ะ มีคนถ่ายอ่ะน้าตายเนี่ยถ่ายติดรถมันไม่ได้ตั้งใจซะด้วยมันโอ้โหมันกลัวมากมายเลย มันกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนร้ายดักจับมันดักฆ่ามันอย่างนู้นอย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันไลฟ์สดตลอดเลยนะมัน มันขึ้นรถปุ๊บมันไลฟ์สดเลยอ่ะ มึงช่วยลูกมึงหน่อยนะมึงเตือนลูกมึงหน่อยทีเนี้ย แล้วมึงบอกว่าอะไรนะมึงจะหยุดด่าเอ้ยหยุดวิพากษ์วิจารณ์ยายเหรอ ขนาดมึงจะหยุดนะมึงยังด่าเลยมึงยังวิพากษ์วิจารณ์เลย โถแม่นักเขียนคนเก่ง แล้วมึงบอกว่า เอ่อ ลูกนอกไส้มึงอะไรนะ น้องด่าเสียอกเสียใจเหรอที่ยายไม่บอกไม่เตือน เปล่าเลย เออ มันเป็นคนด่าเอง มันเป็นคนทิ้งไง มันเป็นคนทิ้งน้องๆเองจะมาเสียอกเสียใจอะไร อืมก็เห็นเขาไม่มีประโยชน์ไงมันทิ้งอ่ะจะมาเสียใจทำไม แล้วก็ตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่ทำคลิปนะ กูก็บอกแล้ว ว่าอย่าให้คนอื่นมาด่าน้อง อืมด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง กูไม่ได้หิวแสงเหมือนอีเหลืองเลย กูทำน่ะ ไม่เกินไม่เกินแน่นอน ถ้าจะเกินก็ไม่ น้อยมากกูทำวันละคลิปสองคลิป กูทำวันละคลิปสองคลิปเองอีเหลือง ไม่เหมือนมึงนะวันหนึ่งอ่ะมึงลง สองช่องของมึงอ่ะมึงลงวันละกี่คลิป มึงผู้ไม่หาแสงมึงผู้มึงผู้ที่ไม่ได้อยากได้ยอดวิวเลยอ่ะ อืม กูไม่ได้ด่านะเนี่ยกูแค่พูดตามความเป็นจริง กูทำวันละคลิปสองคลิป ลูกนอกไส้มึงปวดปวดหัวใจ กูไม่ปวดเหรอกูผ่านจุดนั้นมาแล้วค่ะ กูผ่านจุดนั้นมาแล้ว บอกว่าน้องด่า น้องวิพากษ์วิจารณ์ด่า มึงเอาน้องไปพูดน่ะกี่ครั้งกัน แล้วมึงพูดนะอีเหลือง ทำไมคดีนี้มันเกิดอะไรวุ่นวาย อืมใครใครกันที่ตายทั้งเป็น โอ้ย ปัญญาอ่อน กูเจอเหตุการณ์แบบนี้มามากว่าเยอะกว่าลูกนอกไส้มึงแล้ว เออกูเจอมาเยอะกว่ามึงไม่ต้องมาแบบโอ้ยเสียอกเสียใจหรอก ทำอะไรกับกูไว้ล่ะแต่ก่อนน่ะ กูไม่เสียใจเลยเหรอ กูไม่เสียใจเลยกูไม่เจ็บปวดเลย เพียงแต่กูไม่อยากพูดเพราะมันผ่านมาแล้ว แต่อีเหลือง มึงไปถามลูกมึงดีๆนะว่าทำอะไรให้กูเจ็บปวดไหม อืมแต่ลูกมึงคงจำไม่ได้หรอก เพราะเพราะไอ้ กูไม่มีคุณค่าเพียงพอเดี๋ยวกูจะบอกให้สักเรื่องนึงเอาไหม กูจะบอกให้สักเรื่องนึง อืม ตอนที่อยู่ตอนที่กูอยู่กับมันน่ะ มันเคยเห็นหัวไหมเปล่าเลย เปล่าเลยกูก็ไม่ได้เลยเรียกร้องอะไร มึงยัง ให้ลูกมึงจำไว้หน่อยนะกูขนาดกูอยู่กับมันน่ะ เสียความรู้สึกอ่ะมันเสียไปแล้ว ตั้งแต่กูขายของ ทำไมกูไม่ขายของต่อหรอเปล่ากูไม่อยากขายหรอกค่ะ มี เอฟ ซี โอนตังมาให้เท่าไหร่นะเจ็ดพัน ขายของกูอะไม่ได้เท่าไหร่หรอกอืมแค่กูอยากให้เด็กให้ลูกชายกูอะ รู้จักขายของดีใจเมื่อได้เงิน แค่นั้นเอง แต่แต่สิ่งที่กูเสียใจคือ ลูกนอกไส้มึงอะ โอ้โห เขาโอนตังมาเจ็ดพันให้แบ่งกันนะซื้อของช่วยอุดหนุน ให้กูเท่าไหร่พันหนึ่งเออกูโคตรดีใจเลยอะกูโคตรดีใจได้ขายของพันหนึ่งอะ แต่กูเสียใจมากรู้ไหม เสียความรู้สึกมาก กูไม่ได้ว่าเออ ลูกนอกไส้มึงก็เอาไปสามพัน ไอ้ไหลก็เอาไปสามพันกูได้พันหนึ่ง ถามว่ากูเสียใจนะตอนนั้นหรือเปล่ากูรู้เหตุผลที่ทำไมต้องให้กูพันหนึ่งเหรอ อืมมึงไปถามลูกมึงนะ เอฟ ซี เขาให้แบ่งกันขายของอ่ะขายของอ่ะ มันความรู้สึกมันเสียไปแล้วนะ อีเหลืองมันเอาคืนไม่ได้หรอกและลูกมึงเจอเนี่ยจิ๊บจิ๊บสำหรับความรู้สึกในตอนนั้นของกูอะ และนี่แค่น้ำจิ้มนะนี่แค่น้ำจิ้ม มีอีกเยอะ ลูกมึงไม่ต้องเสียใจหรอก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ไม่ต้องวิงวอนว่าเออทำไมน้องๆมาด่าเออมา ตำหนิติเตียนมาวิพากษ์วิจารณ์มันเหรอ ก็มันพูดเอง ก็มันพูดเองว่า ไม่มีใครช่วยมัน ไม่มีใครช่วยมัน แล้วถามมันด้วยนะว่าจริงไหมอ่ะมันให้คนอื่นไปทับถมน้องไปด่าน้อง แต่มันคงไม่ตอบมึงหรอกเพราะว่ามึงไม่มีค่าพอหรอกอีเหลือง มึงเนี่ยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะไม่มีใครไปด่ามึงหรอกเขาก็วิพากษ์วิจารณ์เหมือนมึงนั่นแหละ เขาก็วิพากษ์วิจารณ์เหมือนมึงนั่นแหละนะไม่ต้องไปว่าใครไปด่ามึงหรอก มึงบอกว่ามึงไม่ได้ด่าเด็กเออมึงไม่ได้ด่ายายมึงไม่ได้ด่าใครมึงแค่วิจารณ์เขาก็วิจารณ์มึงเหมือนกันนั่นแหละ เออใช้คำเดียวกัน นะเขาใช้คำเดียวกันกับมึง มัน ไม่ได้ต่างกันหรอกเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ตามหน้าที่เขาเห็นนั่นแหละเพราะหน้าตามึงอะโสโครกเขาก็ด่าเอ้ยเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเอ่ออีเหลืองโสโครกแบบนี้ ถูกต้องแล้ว